และนี่ก็คือบ้านผมนะครับนี่ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงรถนะครับนี่คือบ้านผมครับ พื้นที่ที่ผมจะต่อเติมนะครับ ก็คือในส่วนตรงนี้นะครับนี่นะครับ คือ ผมจะต่อเติมออกมาใน ในแนวเดียวในแนวเดียวกันนะครับ ในเหมือนลักษณะข้างบนครับหลังหลังคาข้างบนครับ จะต่อออกมาอีกแนวเดียวกันนะครับ คือผมจะต่อ ทำเป็นห้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องหนึ่ง ก็ เป็นห้องอีกห้องหนึ่งแล้วก็ ส่วนข้างหลังนะครับ ผมจะทำเป็นครัวนะครับ จะทำเป็นครัวแล้ว เป็นครัวนะครับ เป็นครัวใหญ่ๆโล่งๆไปเลยนะครับ นี่ครับ เป็นที่ล้างจงล้างจานนะครับ เป็นที่กินข้าวนะครับ ในตรงนี้นะครับ ก็จะมีอีกห้องห้องหนึ่งตรงนั้นนะครับ เป็นห้องหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ ไอ้ตรงนี้นะครับ มันเป็น บ้านผมนะครับ มันจะจะมีหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องครัวนะครับ ก็ห้องครัวจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะต่อออกให้ครัวมันใหญ่ให้มันกว้างขึ้นนะครับ แต่ผมตรงนี้ก็คือผมจะ ทำให้ มันเป็นอีกห้องหนึ่งครับ ก็ แน่อยู่แล้วครับ อนาคต เพราะว่าหนึ่งห้องนอนก็ อยู่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็อนาคตก็ ต้องต่อเติมอีกห้องอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสองห้องก็กำลังจะพอดีก็ คงจะพอดีนะครับ ในอนาคต แล้วก็ ถ้าต่อเสร็จก็คือตรงนี้ ก็มีวางแผน ว่าจะติดแอร์ด้วยนะครับ ติดแอร์นะ ก็เป็นบ้านสวนครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ทัดรัดเป็นบ้านทัดรัด สวยงามนะครับ นี่ครับ สวนที่จะต่อนะครับ ก็ ก็มีเหล็กอยู่แล้วนะครับนี่ครับเหล็กที่ผมซื้อมานะครับ มีเหล็กบางส่วนอยู่แล้วนะครับนี่ครับ นี่เป็นเหล็ก เหล็กที่เหลือก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เหล็กที่เหลือก็เอามาใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ ในตอนนั้นผมซื้อเหล็กมานะครับ เหล็ก นี่ครับเหล็ก เหล็กค่อนข้างเหลือเยอะนะครับ ก็จะประหยัดได้อีกนะครับ ครับ ก็ คงจะใช้ งบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรามีเหล็กที่เหลือจากการก่อสร้างครั้งก่อนครับ นะครับ ก็พามาดูนะครับเป็นนั่น ก็พามาดูภายในบ้านของผมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้ในสวนตรงนี้ผมก็จะลาดพื้นให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ตามตามขอบเพราะว่ามัน มันดูไม่ค่อยสะอาดนะ ถ้าเราไม่ราดพื้นฮะ ตรงนี้นะตรงขอบ ขอบดินตรงนี้นะครับ ต้องก็จะราดพื้นให้มันดูดีขึ้นนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ เป็นบ้านชายศูนย์นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นห้องโถงโล่งๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี่ก็ผมจะไม่ถ่ายให้ค่อยดูนะมันมันรกมากนะครับ นี่ก็ห้องน้ำนะครับ ก็ถ้า ต่อครัวออกไปอีกครัวก็จะกว้างมากขึ้นนะครับ ครัวก็จะกว้างมากขึ้น ในส่วนตรงนี้ก็จะทุบออกด้วยนะครับ เนี่ยครับ ส่วนตรงนี้ผมจะใช้ จะใช้ ลูกหมูเพื่อตัดนะครับ ตัดแล้วผมจะทำเป็นประตูนะครับ เพื่อให้เปิดเข้าไปอีกห้องหนึ่งได้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็อนาคตก็วางแผนจะติดแอร์ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็มาดูชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะใช้งบในการต่อเติมเท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าคลิปอัปเดต ในการสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ